ดีอยู่แต่ยังถือว่าต่ำกว่าเป้าที่คาดการณ์กันไว้เล็กน้อยนะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนในวัย 69 ปีได้รับเลือกให้เป็นเลขาธิการคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนแล้วก็ล่าสุดได้มีโอกาสพบปะกับผู้แทนกว่า 2,700 คนที่มาร่วมประชุมพรรคครั้งที่ 20 ที่กรุงปักกิ่งนะครับโดยทางด้านสีจิ้นผิงนอกจากจะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วยังเป็นประธานคณะกรรมการกลางกองทัพด้วยซึ่งเรียกได้ว่าทั้ง 3 บทบาทนี้ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจทางการเมืองมากที่สุดในประเทศนะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการแถลงก็ได้รับเสียงปรบมืออย่างอบอุ่น นอกจากนั้นยังได้มีโอกาสร่วมถ่ายภาพหมู่กับผู้แทนที่มาร่วมประชุมในครั้งนี้รวมไปถึงคณะกรรมการถาวรประจำกรมการเมืองด้วยซึ่งคณะกรรมการถาวรประจำกรมการเมืองจะมีผู้บริหารสูงสุดจำนวน 6 คนด้วยกันนะครับก็คือหลี่เฉียงที่เป็นหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์ในนครเซี่ยงไฮ้ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำหมายเลข 2 ต่อจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิงซึ่งก็คาดว่าจะได้ลงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจีนคนต่อไปด้วยแทนนายหลี่เค่อเฉียงซึ่งจะลงจากตำแหน่งในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้า มีเจ้าเล่อจี้และหวังฮู่หนิงที่เป็นคณะกรรมการกลางถาวรประจำโปลิตบูโรอีกหนึ่งสมัย ไฉชี่เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนในกรุงปักกิ่ง มีติงซเวียเสียงที่ปรึกษาใกล้ชิดกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและก็มีหลี่ซีซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคในมณฑลกวางตุ้งที่จะคอยสนับสนุนภารกิจของผู้นำประเทศในการกำหนดทิศทางและกลยุทธ์ของจีนในช่วงอีกระยะเวลา 5 ปีข้างหน้าด้วยนะครับ
โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวย้ำนะคะถึงความพยายามในการพัฒนาประเทศไปสู่ประเทศสังคมนิยมสมัยใหม่อย่างรอบด้านค่ะเพื่อจะก้าวเข้าสู่เป้าหมายแห่งศตวรรษในข้อที่ 2 ไปพร้อมๆกับการนำพาชาวจีนทุกคนก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านขณะเดียวกันค่ะผู้นำจีนเน้นย้ำให้สมาชิกพรรคทุกคนปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนชาวจีนพร้อมกับระบุว่าในวันนี้เราประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งด้วยความสามารถของบุคลากรทุกคนและในอนาคตเราก็จะยังคงพึ่งพาพวกเขาเหล่านี้ในการสร้างความสำเร็จใหม่ๆขึ้นอีก นอกจากนี้นะคะผู้นำจีนก็ยังแสดงความมุ่งมั่นในการส่งเสริมการสร้างชุมชนมนุษย์ที่มีการแบ่งปันอนาคตที่ดีร่วมกันโดยเขาระบุว่าโลกกำลังต่อสู้กับความท้าทายหลายอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนดังนั้นเราจึงต้องการให้ทุกคนร่วมกันไขว่คว้าและกำหนดอนาคตรวมถึงชะตากรรมของมนุษยชาติด้วยตัวเองเพื่อที่ทุกคนบนโลกจะสามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมเกลียวสร้างประโยชน์ร่วมกันและร่วมมือกันสร้างอนาคตที่สดใสค่ะ
และทันทีที่จบจากภารกิจในการเลือกผู้นำประเทศนะครับทางสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนก็ได้เปิดเผยตัวเลขอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่า GDP ในช่วงไตรมาส 3 ของปีนี้ออกมาแล้วนะครับหลังจากที่เลื่อนวันมาจากวันที่ 18 ตุลาคม